สวัสดีค่ะ เป็นเช้าที่สดใสอีกวันหนึ่งนะคะ มาดูดอกไม้บ้านแม่กันดีกว่า นี่นะคะ เป็น <laughs> ต้นชวนชมที่ ให้สีสวย นี่นะคะอันนี้โป๊ยเซียนค่ะ นี่กุหลาบค่ะ อันนี้ ชื่ออะไรนะลืม อันนี้โป๊ยเซียนแปดเซียน แล้วก็เข็ม นู่นบานบุรี บานบุรีแม่ฟันต้นหมดเลย ฟันจน เหลือแค่นี้ค่ะ ปัตเตเวียสวยไหมคะวันนี้สวยมาก ได้ฝนค่ะได้ฝน ยี่โถ แล้วก็มาจบอยู่ที่ <laughs> นี่ไง ชื่อว่าหนูชื่อลีลาวดี สีแดงค่ะ แล้วก็มายี่เข่ง เดี๋ยวเราจะไปดูบัวกันดีกว่าค่ะ แล้วก็เราเห็น พุทธค่ะต้นพุทธ ยังไม่ดอกก็มีแต่ต้นจำปีเนี่ยให้ดอกเก่งเก่ง แล้วก็มาดูอยู่ที่ เจ้าอะไรคะ เจ้าลักกี้ สีขาวดำ มาที่ม้าค่ะม้าค่ะ ม้ายืนชม ยืนชมชวนชมอยู่ แล้วก็มาที่จงกลนีวันนี้เธอไม่มีดอกค่ะ นะคะแล้วก็ไปอยู่นู่นค่ะ ใครยืนตากแดดคะ ใครยืนตากแดดเอ่ย อันนี้เป็นดอกบัวค่ะ หนูชื่อบัวหลวง ค่ะกำลังบานค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม น่ารัก ใครเอ่ยน่ารักน่ารัก น่ารักน่ารักน่ารัก นี่ค่ะ นู่น อ้าว เห็นนกร้องอยู่เลยอ่ะ ไหนว่าวันนี้นกไม่ร้องแล้วล่ะ นู่นเราจะไปดู ต้น ดาวเรืองนี่คือดอกไม้บ้านแม่นะคะอันนี้จะเป็น แว่นแก้วค่ะกับวอเตอร์เกรสแล้วพริกขี้หนูอยู่รวมกันค่ะเมื่อเช้าปั่นกินแล้ว นะ อ่าแล้วเรามาดูว่า นี่ค่ะเพื่อนรักสุขภาพอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็มาต้นนี้ค่ะ ชื่อว่า คุณนายตื่นสาย นี่หรือเปล่าคุณนายตื่นสายนี่หรือเปล่าคะ ไม่สายค่ะตื่นมากันตั้งแต่ตี ห้าค่ะ เราก็จะมาชมนะคะ ต้นไม้ที่เพื่อนของเราซื้อถวายค่ะสถานธรรมค่ะ เย่ เย่ นางชื่อโรสค่ะ โรสจริงๆค่ะนี่ของอรไทย อันนี้ของใครก็บอกฮู้ค่ะต้นโรสของนิตยาค่ะสีโรสค่ะ แล้วก็มาสีชมพู อันนี้ของอาจารย์พัชรีค่ะกุหลาบค่ะพัชรีนะคะ อันนี้ของน้องเบียร์ค่ะรอเจ้าของค่ะ เจ้าของค่ะไปไหนเอ่ย นี่ค่ะโรสค่ะคริสติน่าอากิล่าค่ะ ก็เป็นเช่นนี้นะคะนู่นบานชื่นค่ะบานชื่น นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู หลังจากเราดูกุหลาบไปแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อด้วยเนี่ยกุหลาบสวยมากเลยวันนี้ ที่จริงตัดไปตั้งสามสี่ดอกแล้วนะคะ ตามด้วยน้องเบญจมาศค่ะ นี่ค่ะน้องเบนน้องเบญจมาศ อันนี้ อันนี้ชื่อว่า <laughs> ชื่ออะไรเนี่ย จำไม่ได้เดี๋ยวคิดก่อนนะคะ นี่ยี่เข่งค่ะ ยี่เข่งสีม่วงค่ะ แล้วก็ ยี่เข่งสีใบสีแดงค่ะได้พันธุ์ใหม่มา ตอนนี้ได้มายี่สิบห้าบาท นี่รักแรกพบรักแรกพบ เห็นไหมคะนี่น่ารักค่ะจริงๆด้วย นะ แล้วก็ มาเป็น ต้นนี้ชื่ออะไรให้ดอก ใบอะใบอ่อนจะเป็นสีชมพู นะใบอ่อนสีชมพู แล้วก็ นี่ค่ะบานชื่นค่ะ แล้วก็ <laughs> พู่ระหง นะ ก็ชมพูพันทิพย์ พวงชมพู พวงชมพูต่างหากสวยมากเย้ เราก็จบด้วย ดอก ชบา